ทางบริษัท บี อี ซี Tero Entertainment จำกัดมหาชนนะคะ อยู่ในภาวะขาดทุนต่อเนื่องมานับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ ช่อง สาม ก็ตัดสินใจ ขายเงินลงทุนใน บี อีซี Tero Entertainment จำกัดทั้งหมดนะคะ ให้โดยทำการชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะว่าบริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชน ขอแจ้งให้ทราบว่าบริษัทได้มีการขายเงินลงทุนทั้งหมดที่บริษัทถืออยู่ ให้กับคุณไบรอัน มาก้านะคะ หุ้นทั้งสิ้นที่ บี อี ซี Tero Entertainment จำกัดมีอยู่เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านหุ้น ถ้าหากว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ของทุนจดทะเบียนค่ะ ขายให้กับคุณไบรอันในราคา สิบห้า ล้านบาทนะคะ ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูค่ะ ผลประกอบการนะคะของ บี อี ซี Tero Entertainment จำกัดมหาชนเนี่ยย้อนกลับไปนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ต้องบอกว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทีวีเนี่ยเริ่มที่จะ เอ่อทรุดตัวลงนะคะ ในช่วงที่มีการเข้ามาของทีวีดิจิทัลนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ผลประกอบการลดน้อยลงเรื่อยๆค่ะ อย่างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ มี ผลประกอบการเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท เป็นกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านนะคะ ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยผลประกอบการอยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท ได้กำไรจากเดิมเคยได้ร้อยกว่าล้าน ลดลงมาเหลือที่ สามสิบเก้า ล้านบาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผลประกอบการอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท แต่ว่าขาดทุนเลยนะคะ จากเดิมนะคะ ปี ห้าเก้า เนี่ยได้กำไร สามสิบเก้า ล้าน ปรากฏว่าปี หกสิบ เนี่ยขาดทุนลงมาอยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ พอปี หกสิบเอ็ด นะคะ ก็ขาดทุนลดลง แต่ว่าก็ยังขาดทุนอยู่นะคะ ขาดทุนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปี หกสิบสอง ค่ะ ก็ขาดทุนถึง สองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทด้วยกันนะคะ นับตั้งแต่ช่วงปี หกสิบ มาเนี่ยก็คือขาดทุนต่อเนื่องมาทุกปีเลยนะคะ ปีนี้เองค่ะทาง บี อี ซี เทโร ก็คาดว่าจะขาดทุนหนักขึ้นเหมือนกันจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้อีเวนต์ต่างๆ กิจกรรมคอนเสิร์ต ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรายได้หลักของบริษัทนอกเหนือจากการผลิตรายการต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีเข้ามาเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะขาดทุนหนักกว่าเดิมอีกนะคะ ตอนนี้เนี่ยทางเว็บไซต์ของบริษัทค่ะ วันนี้ทางบริษัท บี อี ซี Tero Entertainment จำกัดมหาชนก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ เป็นบริษัท Tero Entertainment จำกัดมหาชนค่ะ เขาก็เปลี่ยนบนเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ภาพของบริษัทย่อย เพื่อไม่ให้ภาพของบริษัทเป็นบริษัทย่อยของ บี อี ซี World เหมือนกับในอดีตค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ